วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ชะแลมพาทุกคนมาที่ตลาดหน้าศาล ตลาดหน้าศาลนี้เขาจะมีทุกเช้าวันศุกร์นะคะ จะมีพวกผักผลไม้ อาหารสำเร็จ อาหารทะเล อาหารที่ยังไม่ได้ปรุง แต่ความตั้งใจของชะแลมวันนี้คือ จะต้องมาเอาขาหมูค่ะ ซึ่งขาหมูที่นี่ก็จะมีเจ้าเดียว แล้วก็จะต้องต่อคิว แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
โอ้ยเย็นได้นะคะ20 บาทกะทิสดๆเลย อันนี้แถมเลยเนาะ
มี20 20นะฮะ
คากิอ่ะ120จ้ะไส้พอไหม
ไปขายนู้นเหรอเมื่อวานพี่
เอาวานนี้ไปแต่ไม่ได้ไปน้องเขาไปเด็กๆเข้าไปกัน
ไปใช่ไหมฮะ อ๋อ ผมไปเร็ว
แม่ไม่ได้ออก
คนอาจจะไปเร็ว
พอดีหนูไปกฐินเพิ่งกลับมาเมื่อ ลอยกระทงวันสุดท้ายค่ะ
ธรรมดาแล้วผมจะซื้อตรงนู้นแล้วมาตรงนี้ <laughs> ไม่เอาผักนะพี่
เส้นเล็กหรือวุ้นเส้น นี่ก็ถั่ว
เอ็มอ่ะ180จ้ะใช่ใช่ ไม่เอ็มของคุณลุงก็100ไม่เอาผักลูก
5 6 7 8
คากิ2ชิ้นค่ะ
ไม่เอาผัก
ไม่เอาผัก
ครับ
ขนาดนี้ อันนี้แข็ง นี่เอ็นมันนะคะ พี่ทานอะไร อะไรดีจ๊ะ
เอาเนื้อ
ใส่เลย
ถุงหนึ่งแล้วคากิถุงหนึ่ง
ลุง
น้ำเยอะถุงนึง คากิสองผักด้วย